ครับก็สวัสดีพวกเรานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ 20 นะครับ มิถุนายน 2564 นะครับ อันนี้ก็ต้องก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่เข้ามาเรียนในวันนี้นะครับ ถือว่ารับผิดชอบได้ดีมากมาจำนวนทั้งหมดประมาณ 13 ท่านนะครับนี่คุณ ขนาดยังไม่ตื่นก็ยังโอ้โหก็ยังเปิดอะไรนะก็ยังเข้ามาเรียนนะครับ เช็คชื่อปล่อยอย่างนี้นะ โอ้ดีฝ่ายปกครองมาบอกอาจารย์ว่าเช็คชื่อปล่อยโอ้โหคงไม่ปล่อยนะครับคงคุยกันก่อนนะครับ ครับส่วนงานของเรานะครับ ที่หลายๆคนก็ทยอยส่งอาจารย์มาแล้วนะครับ มี2งานนะตอนนี้เรามีคะแนนเก็บแล้วตอนนี้20คะแนนนะครับ ตอนนี้นะคะแนนเก็บเรา20คะแนนนะครับ ตอนนี้นักเรียนทุกคน ที่เข้ามาเรียนตรงนี้อาจารย์เชื่อว่าหลายๆคนก็ส่งงานมาแล้วนะครับ ยกเว้นพรชัยนิ่มเนียนนะครับ ที่ไม่ส่งอาจารย์มานะครับ พรชัยนิ่มเนียน งานก็ไม่ส่งครับพรชัย
อ้าวอาจารย์ส่งแล้ว
ส่งตอนไหนไว้เจ
แล้วเหลือโลโก้
เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนอาจารย์เช็คไว้อยู่ พรชัยนิ่มเนียนเนี่ย ส่งมาหนึ่งงานนะครับส่งมาหนึ่งงานพรชัยนิ่มเนียน
ในไลน์อาจารย์ก็บอก ใช่ก็เหลือโลโก้
เหลืออีกงานอะไรนะวาดโลโก้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เอาให้เราดูก่อน
ใช่ครับเดี๋ยวส่ง
ดูงานของพวกเราก่อนนะครับ งานวาดโลโก้นะครับ ดูของใครนะอาจารย์แชร์ไว้ ดูของแบมแบมก่อนนะ แบมแบมส่งอาจารย์มาเมื่อกี้นะครับ นี่ว่ามองเห็นหรือเปล่า อ้าวแล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ย มองเห็นไหมอะ มองเห็นไหมเจดูให้อาจารย์อะ มองเห็นไหมของแบมแบมนะครับ
ไม่เห็นอ่ะ
Coffee Cafe นะครับนี่แบมแบมสนใจร้านกาแฟนะครับอันนี้ไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูของคนอื่นดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับเดี๋ยวผมส่งอาจารย์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพวกเราอาจารย์แชร์ให้ดูก่อนเนาะ ไลน์อาจารย์ปิดไปแล้วเมื่อกี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า วันนี้นะครับสิ่งที่เราจะเรียนมีอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูคร่าวๆ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่เราจะเรียนนะครับ ที่อาจารย์วางแผนเอาไว้นะครับ ว่าที่เราจะสอนให้กับพวกเราในเทอมนี้นะครับ ก็คือสิ่งแรกก็คือเป็นการคิดธุรกิจนะครับ ตอนนี้พวกเราก็ทำไปแล้วในสัปดาห์ที่1นะครับ สัปดาห์ที่2นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการออกแบบโลโก้ใช่ไหมครับ การออกแบบโลโก้ นะครับ ออกแบบโลโก้แล้วก็เราก็ได้ออกแบบไปคร่าวๆแล้ว มีหลายๆคนที่ยังไม่ส่งอาจารย์มานะครับ ก็ทยอยส่งนะครับ บางคนก็มีร้านอยู่แล้วนะ ร้านที่เขาทำแบบเป็นธุรกิจของเขาอยู่แล้วก็มีนะ ใช้โลโก้นั้นได้นะครับ อาจจะได้เปรียบเลยนะ เพราะว่าเขามีร้านอยู่แล้ว เขาก็เอาร้านนั้นเอามาแบบ จัดทำเป็นสื่อโปรโมทให้กับร้านของเขานะครับ เราก็จะมีการออกแบบใบปลิวโฆษณาด้วยนะครับใบปลิวโฆษณาสินค้าในร้านเรานะครับสิ่งที่เราจะต้องออกแบบนะครับในสัปดาห์นี้ก็จะอาจารย์ก็จะสอนก่อนนะครับสอนคร่าวๆก่อนนะครับเสร็จแล้วก็อาจจะให้เราลองไปออกแบบมาดูนะครับ อันพวกนี้มันจะเป็นปฏิบัตินะครับนี่เริ่มใช้งานโปรแกรม Photoshop อะไรพวกนี้ออกแบบโลโก้อยู่ใน Photoshop อันนี้จะเป็นงานปฏิบัตินะครับซึ่งเราวาดมาแล้วใช่ไหมเราวาดเสร็จแล้วเราก็เอามาทำอยู่ในคอมแต่เรายังไม่เข้ามาที่โรงเรียนอันนี้อาจารย์ก็ข้ามไปก่อนนะครับตรงนี้ เราก็การออกแบบตัวอักษร การเล่นฟอนต์ ใน Photoshop นะครับว่ามันออกแบบอะไรยังไงถึงจะสวยออกแบบใบปลิวยังไงถึงจะ น่าสนใจนะครับ อันนี้อาจารย์ข้ามก่อนนะ4 กับ 5ตัวนี้สัปดาห์4สัปดาห์5นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เข้ามาโรงเรียนนะครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนของสัปดาห์ที่6นะครับนักเรียน สัปดาห์ที่6นี้ก็คือเป็นการออกแบบป้ายนะครับป้ายหน้าร้านนะครับป้ายร้านของธุรกิจของเราเองบางคนทำคาเฟ่ใช่ไหมก็ต้องดีไซน์รูปป้ายหน้าร้านจะออกแบบอะไรยังไงบ้างนะครับรูปแบบของหน้าร้านเรานะครับบางคนขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์กีฬาต่างๆนะครับป้ายหน้าร้านจะทำยังไงนะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่7สัปดาห์ที่8มาพูดถึงการออกแบบแผ่นพับนะครับใน Photoshop อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ออกแบบแผ่นพับนะครับ เราก็ค่อยมาดูนะครับสัปดาห์ที่10 11นี้ก็จะเป็นการออกแบบ จากโปรแกรมแฟลชนะครับออกแบบแบนเนอร์โฆษณาสินค้าเอาไปติดในเว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับที่เราจะเรียนกันวันนี้อาจารย์จะเจาะลึกรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับการออกแบบ ใบปลิวโฆษณานะครับใบปลิวโฆษณา ใบปลิวโฆษณาเดี๋ยวอาจารย์เอาเกริ่นมาให้เราดูก่อนนะครับว่า ในใบปลิวโฆษณานั้นนะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะให้เราดูตัวอย่าง อาจารย์เชื่อว่าพวกเราก็น่าจะเคยเห็นกันเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูก่อนว่าเรามองเห็นหรือเปล่า เจมองเห็นไหมเจเนี่ย หรือว่ามันเป็นสีดำ
เห็นอยู่ เห็นเห็นเห็น
เห็นใช่ไหม โอเคเห็นนะโอเคนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างในส่วนของ
เห็น
ใบปลิวโฆษณานะครับสินค้าของพวกเรานะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของร้านสถานีแซ่บนะครับณหาดใหญ่นะครับอันนี้ก็จะเป็นใบปลิวนะครับที่เขาจะเอาปริ้นมาแจกคนทั่วๆไปเพื่อให้รู้จักกับร้านของเขานะครับ สิ่งที่เขาใส่อยู่ในใบปลิวนี้มีอะไรบ้างครับหนึ่งเลยชื่อร้านแหละใช่ไหมจุดเด่นนี่เปิดแล้วนะครับว่าเปิดให้บริการแล้วนะครับเป็นตัวใหญ่ๆเลยนะครับเด่นชัดนะครับเราก็จะมีในส่วนของ ชื่อร้านเขาอาจจะนำมาเป็นโลโก้ไปเลยก็ได้นะครับคำว่าสถานีแซ่บณหาดใหญ่นะครับอันนี้ต้อนรับสงกรานต์นะครับ อันนี้ก็จะมีในส่วนของเมนูอาหารให้ดูนะครับเมนูอาหารที่ร้านว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับเขาก็จะเอามานำเสนอให้เราร้านนี้มีเมนูแบบนี้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะมีเซ็ต499 บาทนะครับจากปกติ 699 อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นของเขานะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 30 เมษายน 2561 อะไรวันนี้อันนี้เป็นไฟล์เก่าแล้วนะอาจารย์เอามาให้ดูเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็จะมีเซตของครอบครัวนะครับมาเป็นครอบครัวต้องกินประมาณไหนยังไงนี่นะครับมีเมนูมาให้ต้มแซ่บลาบเป็ดอะไรเนี่ยตำไทยไก่ย่างข้าวเหนียวนะครับเครื่องดื่มมีอะไรบ้างนี่เขาก็ใส่อยู่ในใบปลิวตรงนี้นะครับ อันนี้ละเอียดมากมีแผนที่ร้านด้วยนี่ อันนี้ก็น่าสนใจนะมีแผนที่ร้านด้วยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มันง่ายแล้วใช่ไหมไปตามอะไรนะ GPS นะครับ ง่ายละสมัยนี้ครับเราไม่ต้องแปะแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะแปะแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับ ให้ลูกค้าเขาเห็นแบบเห็นแผนที่ของเรานะครับว่าร้านเราอยู่แถวไหนยังไงจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับดูใน ใบปลิวโฆษณาเราไปเลยนะครับ สิ่งต่างๆแล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยใช่ไหมเราสังเกตว่าใบปลิวตัวนี้จะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์โทรศัพท์ชัดเจนนะครับเวลาเขาจะโทรสอบถามเส้นทางถามเมนูร้านต่างๆนะครับ ที่เขาจะออกจริงๆอ่ะถ้าเราได้เข้ามาโรงเรียนอาจารย์ จะสอนเราออกแบบอยู่ใน Photoshop นะครับตอนนี้ออกแบบดีไซน์มันน่าจะสนุกนะถ้าเข้ามาโรงเรียนอาจารย์ก็จะสอนน่าจะสนุกกว่านี้นะครับแต่อันนี้มันพูดมันอาจจะยังไม่เห็นภาพเยอะแยะมากมายเท่าไหร่นะครับ แล้วเขาก็ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยเห็นไหมสมัยนี้มันต้องมีใช่ไหมครับของมันต้องมี เพจ Facebook ใช่ไหมหลักๆเลยนะครับ เนี่ยเขาว่าอย่าลืมนำใบปลิวนี้มาแสดงเพื่อรับโปรโมชั่นร้านนี้ก็ดีนะครับเขาทำแบบ ให้ลูกค้าแบบถือใบปลิวนี้ไว้ด้วยห้ามเอาไปทิ้งนะครับเอาไปที่ร้านแล้วก็จะมี รับโปรโมชั่นด้วยนะครับมีส่วนลดอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนใครที่ทำร้านกาแฟนะครับเราก็อาจจะใส่กาแฟมีเมนูอะไรบ้างถ่าย รูป กาแฟอะไรก็ว่าไปนะครับบรรยากาศร้านอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ให้เรา ลอง คิดคร่าวๆคิดเล่นๆดูนะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างอีกนะครับมีตัวอย่างอีก มีตัวอย่างอีกมีตัวอย่างอีก เดี๋ยวอาจารย์แชร์ให้เราดูนะครับ มีตัวอย่างเยอะมากเลยอันนี้เอาแม็กแล้วกันแม็กนี่นะครับแมคโดนัลล์นะครับนี่ชุดอิ่มคุ้ม4เมนูนะครับเห็นไหม แค่ใบปลิวตัวนี้ก็ทำให้เราอยากที่จะมาซื้อร้านนี้ละอยากที่จะมากินร้านนี้ละใช่ไหมเจ เห็นแล้วหิวเลยไหม
ครับ
เห็นแล้วแบบภาพมันน่าสนใจนะครับนักเรียนเห็นไหมการออกแบบของเขานะครับมัน
เยอะดี
เขาเน้นภาพนะอันนี้นะเน้นภาพแล้วก็เน้นแบบตรงเนี้ยตรงชุดอิ่มคุ้มอะไร4เมนูตรงเนี้ยเขาก็เน้นแบบลูกค้าเห็นปุ๊บว่ะมันมี4เมนูเนี้ยมันน่าจะคุ้มอะอะไรประมาณนี้แล้วก็มีรูปภาพที่น่าสนใจนะครับ
อ่า
อันนี้ภาพบางคนทำเกี่ยวกับ ร้านอาหารเราก็ต้องเน้นรูปภาพอาหารใช่ไหมที่มันน่าสนใจนะครับบางคนมีกาแฟก็ต้องมีเมนูอะไรแนะนำบ้างนะครับก็ต้องนำเสนอมา อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับบางคนทำร้านคอมพิวเตอร์มีอะไรยังไงบ้างนะครับก็ต้องตัดรูปภาพเข้ามาใส่ให้มันน่าสนใจนะครับ มีเบอร์โทรมีโลโก้แม็กนะครับนะครับ แล้วก็มีราคาบอกด้วยนะครับโปรโมชั่นถึงวันไหนยังไงนะครับ ก็มีบอกมาเลยนะครับ นี่อันนี้ก็น่าสนใจแม็กอีกเหมือนกันนะครับเห็นไหม10 วันเท่านั้น โปรเด็ดเดลิเวอรี่นะครับนี่อร่อยเลือกได้4เมนู99 บาทนะครับน่าสนใจนะครับออกแบบดีมากนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับร้านอาหารอันนี้เกี่ยวกับร้านอาหาร แต่อันนี้ ข้อเสียก็คืออาจารย์ว่าชื่อร้านเนาะ ชื่อร้านมันน่าจะมีอยู่ด้านบนแล้วก็เด่นกว่านี้นะครับอันนี้นะครับชื่อร้านมันน่าจะเด่นกว่านี้นะครับ ตรงนี้ นี่ใบปลิวนี้ก็ละเอียดดีนะครับอันนี้เห็นไหมสุดจัดย่านดอนเมืองนะครับเห็นไหม การดีไซน์เขามันก็ ถือว่าดูดีเนาะเรียบๆนะครับแล้วก็มีสีมีราคามีรายละเอียดบอกชัดเจนนะครับมีโปรโมชั่นต่างๆนะครับ บอกชัดเจนมากนะครับอันนี้อาจารย์ให้เราดูก่อนดูว่าเฮ้ยใบปลิวมันเป็นยังไงวะมันรูปแบบมันเป็นหน้าตายังไงนะครับอันนี้ให้เราเห็นคร่าวๆก่อนเห็นภาพก่อนนะครับ นี่อันนี้เกี่ยวกับเซ็นทรัลนะครับ street fashion นะครับนี่ มีลด 10% มียี่ห้อไหนบ้างโลโก้ไหนบ้างนะครับ พูดถึงโลโก้อาจารย์ก็อยากจะคอมเมนต์พวกเราหลายๆคนนะครับ บางคนเขียนรายละเอียดแบบมันเยอะไปอ่ะก็คือโลโก้ที่เราออกแบบมานะครับ บางทีมันจดจำยากนะอาจารย์ว่าให้เราออกแบบแบบเรียบๆง่ายๆดูแล้วมันจดจำได้ง่ายนะครับอาจารย์ว่ามันน่าจะดีกว่าบางคนใส่แบบรายละเอียดโอ้โหปีกย่อยเยอะมากนะครับโลโก้แกะลายแบบโอ้โหเวลาเราวาดจริงมันอาจจะวาดยากหน่อยนะครับเวลาทำในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เราเน้นแบบเรียบหรูดูดีนะครับเราไม่ต้องออกแบบอะไรที่มันรายละเอียดเยอะจนเกินไปนี่เราเห็นเราสังเกตไหม ของแบรนด์ที่มันติดตลาดเห็นไหม แบรนด์แม็กก็ออกแค่ตัว M ตัว C แค่นี้ลีก็ L W E ใช่ไหม เนี่ย Adidas Nike เนี่ยก็ออกแบบแค่นี้เองนะครับนิดๆหน่อยๆง่ายๆมันจดจำง่ายอันนี้พวกนี้นะครับอันนี้ก็ฝากคอมเมนต์คนที่ยังไม่ส่งโลโก้นะครับวาดให้มัน ไม่ต้องรายละเอียดเยอะจนเกินไปนะครับเอาแบบเรียบๆแล้วมันสื่อความหมายได้ดีนะครับโอเคเนาะ ต่อไปนะครับอีกนิดหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพอเราดูโลโก้ดูตัวอย่างใบปลิวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเกี่ยวกับ ขั้นตอนการออกแบบนะครับใบปลิวอย่างไรให้ถูกต้องให้น่าสนใจให้ดึงดูดผู้อ่านนะครับดึงดูดผู้อ่านนะครับเหมือนที่อาจารย์ให้เราดูตัวอย่างนั้นนะ มันดูแล้วมันน่าสนใจว่ะที่เขาดีไซน์มาหลักๆเลยต้องมีอะไรนะครับ มีชื่อของร้านเราใช่ไหมตัวใหญ่เลยแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรยังไงก็ต้องตัวใหญ่ๆเด่นๆชัดเจนหน่อยแล้วก็ส่วนรายละเอียดรูปภาพก็ต้องสวยงามนะครับชัดเจนคมชัดสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อรายละเอียดการติดต่ออยู่ในใบปลิวด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดูรายละเอียดนะครับ ดูรายละเอียดตรงนี้การออกแบบใบปลิวอย่างไรนะครับ ให้ถูกต้องน่าสนใจและดึงดูดผู้อ่านนี่นะครับ เดี๋ยวอาจารย์สอนเสร็จอาจารย์จะส่งรายละเอียดนี้ให้นะครับให้เราเอาไปอ่านเพิ่มเติมกันอีกนะครับ คืออาจารย์จะให้เราลอง วาดแบบเอามาให้อาจารย์ดูเป็นใบปลิวร้านของแต่ละคนว่ามีสินค้าอะไรบ้างอยู่ในร้านเรา นะครับเป็นงานที่3จะหยุดไว้งานที่3ก่อนนะส่วนงานที่4ที่5เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเอา3งานก่อนนะครับ นี่รายละเอียดนะครับอันนี้มองเห็นชัดเจนไหมครับคุณเจเจดูให้อาจารย์หน่อยคุณเจเจ มองเห็นชัดเจนไหม ยินดีต้อนรับคุณทรงพลนะครับเข้ามาแล้ว เจเจมองเห็นไหมอันนี้ ไม่เห็นเลยเหรอ คนอื่นมองเห็นไหมครับที่อาจารย์แชร์ไว้ให้ คนอื่นมองเห็นไหม คนอื่นมองเห็นไหมกนกพรมองเห็นไหมตอนนี้ที่อาจารย์แชร์ไหมเรามองเห็นไหมอยู่หน้าจอเรา มองเห็นชัดไหมเห็นเนาะโอเคนะครับ
เห็นค่ะ
อันนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการออกแบบใบปลิวอย่างไรให้ถูกต้องแล้วก็น่าสนใจและดึงดูดผู้อ่านนะครับ อันนี้เลยมันมีประมาณทั้งหมด5ข้อนะครับอาจารย์สรุปมาให้แล้วนะครับ ข้อที่1นะครับเรารู้วัตถุประสงค์ต้องรู้เป้าหมายเพื่อสร้างคอนเซ็ปต์นะครับนี่เราก็ต้องรู้ก่อนว่าในการ ทำใบปลิวนั้นนะครับวัตถุประสงค์ของเราเป้าหมายของเราคือใครเป็นใครนะครับแล้วเขาอ่านใบปลิวแล้วเขาจะได้เกิดพฤติกรรมอย่างไรนะครับรู้สึกอย่างไรรู้สึกสนใจในร้านของเราหรือเปล่านะครับอันนี้เราต้องรู้วัตถุประสงค์รู้เป้าหมายเพื่อสร้างคอนเซ็ปต์ของใบปลิวเรานะครับ ว่าคอนเซ็ปต์ของเรานั้นนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับ ขนาดเท่าไหร่นะครับอย่างพับของเรานะครับมีกี่พับแบ่งสัดส่วนของเนื้อหาที่จะนำเสนอเป็นยังไงบ้างนะครับ รวมถึงกระดาษนะครับกระดาษ ที่จะส่งผลต่อความคมชัดของสีด้วยนะครับเราก็คำนึงถึงงบประมาณด้วยว่าเราต้องใช้ประมาณกี่บาทนะครับในการทำใบปลิวตรงนี้ นะครับเราต้องวางคอนเซ็ปต์ของใบปลิวของเราให้ชัดเจนนะครับให้ชัดเจนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เราต้องรู้วัตถุประสงค์ก่อนนะครับเป้าหมายต่างๆนะครับที่เราจะทำตรงนี้ขึ้นมานะครับ อย่างใบปลิวตัวเนี้ย ที่อาจารย์มีรูปภาพมาให้ดูนะครับเห็นไหมเขาก็จะวางคอนเซ็ปต์ว่าของเขาจะต้องมีกี่พับครับ มี3พับนะครับแล้วก็แต่ละพับมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับก็ต้องวางคอนเซ็ปต์ไว้ให้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญข้อที่1นะครับ ส่วนในข้อที่2นั้นนะครับ เราจะต้องดีไซน์องค์ประกอบให้น่าสนใจ นะครับสามารถดึงดูดผู้อ่านได้นะครับอันนี้การวาง layout ต่างๆนะครับภาพรวมของการดีไซน์นะครับคอนเซ็ปต์ที่เราได้วางเอาไว้ตั้งแต่ข้อที่1นะครับจะต้องเข้ากันได้ดีนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือหน้าปกของใบปลิวนั้นจะต้องมีความแปลกใหม่น่าจับตามอง นะครับนี่อาจารย์สีดำๆให้เราเห็นไหม มีความแปลกใหม่นะครับน่าจับตามองอันนี้ก็คืออาจจะดีไซน์ให้มันแตกต่างนะครับจากของคนอื่นนะครับเราให้มันน่าสนใจนะครับ แล้วก็ภาพรวมนะครับการดีไซน์ภาพรวมของใบปลิวนะครับไม่ควรมีรายละเอียดยิบย่อยที่เยอะจนเกินไป นะครับอันนี้สำคัญนะรายละเอียดโอ้โหบางทีมีแต่ตัวหนังสือเยอะแยะมากมายนะครับ คนอ่านอาจารย์เชื่อว่าเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องของตัวหนังสือมากเท่าไหร่หรอกเขาจะสนใจแค่อะไรนะรูปภาพใช่ไหมครับสนใจแบบเห็นแบบแรกเฮ้ยรูปภาพมันน่าสนใจว่ะ สินค้าในร้านน่าสนใจว่ะอะไรประมาณนี้ อันนี้เราก็ต้องลองดูนะครับ ถ้ามันเยอะไปนอกจากจะทำให้เขารำคาญแล้วนะครับก็อาจจะทำให้มันอ่านตัวอักษรต่างๆได้ยากขึ้นนะครับ การดีไซน์นะครับเราจะต้องจัดกลุ่มตัวอักษรนะครับ ต้องมีความเข้ากัน ได้อย่างพอดีนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะตัวอักษรนะครับในการออกแบบนะครับ อ่านง่ายมีเอกลักษณ์ไม่มีความเยอะหรือน้อยจนเกินไปเอาแบบพอดีพอดีนะครับแล้วก็ใช้เทคนิคในการทิ้งสเปซนะครับก็คือพื้นที่ว่างๆสักนิดหนึ่งนะครับให้เกิดพื้นที่สีขาวนะครับให้มันดูแล้วอะไรครับใบปลิวดูสะอาดตานะครับน่าอ่านนะครับตอนนี้เขาว่าและยังเป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างนิยมในปัจจุบันด้วยนะครับ ใช้คอนเซปต์อะไรนะเรียบหรูดูดีนะครับแค่นี้พอครับเรียบหรูดูดีสโลแกนนะครับอันนี้เป็นข้อที่2นะครับในการดีไซน์ใบปลิว ให้น่าสนใจ นะครับ ต่อไปครับ ข้อที่3นะครับในการออกแบบใบปลิวนะครับเนื้อหาจะต้องตรงประเด็นสื่อสารง่ายนะครับ โดนใจผู้อ่านนี่อันนี้สำคัญมากโดนใจผู้อ่านนะครับนี่ เห็นแวบแรกปุ๊บมันต้องโดนใจแล้วนะครับ บางคนเห็นแวบแรกปุ๊บโอ้โหตัวอักษรอะไรเยอะแยะมากมายบอกประวัติร้านก็ไม่ไหวนะครับเราไม่ต้องบอกประวัติร้านอะไรที่เยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญเราบอกไปเลยเมนูโปรโมชั่นต่างๆของร้านเรานะครับมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนการเลือกฟอนต์นะครับตัวอักษรที่ต้องอ่านง่ายนะครับเข้ากับธีมหลักของใบปลิวอาจารย์จะสีดำๆมาให้อะไรที่อาจารย์อยากจะให้ เน้นๆนะครับก็คือตัวอักษรอ่านง่ายนะครับเข้ากับธีมหลักของใบปลิวเรานะครับ ในส่วนของการเขียนเนื้อหานั้นจะต้องกระชับนะครับแล้วก็ได้ใจความไม่เยินเยอะใช้ถ้อยคำไม่มากนะครับแล้วก็สื่อสารได้ตรงประเด็นนะครับอันนี้ก็สำคัญมากเนื้อหานะครับอย่าเอาเนื้อหาที่เยอะไปนะครับกระชับให้มากที่สุดนะครับ พยายามเลือกใช้ถ้อยคำสอดแทรกเนื้อหาการโปรโมทนี่นะครับ เนื้อหาในใบปลิวนั้นมันจะต้องสอดแทรกเกี่ยวกับการโปรโมทร้านค้าของเราที่เราทำนะครับหรือว่ากระตุ้นพฤติกรรมผู้อ่านได้อย่างแยบยลนะครับอย่าอวยผลิตภัณฑ์ของเรา มากจนเกินไปนะครับแล้วก็ประวัติของหน่วยงานนะครับจนเกินไปเห็นไหมเขาบอกว่าอย่าไปเน้นพวกประวัติอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเน้นพวกเมนูนะครับของร้านเรานะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรยังไงอะไรที่เป็นน่าตื่นตาตื่นใจนี่นะครับ ส่วนใบปลิวตัวนี้นะครับก็ดู นี่เห็นไหมเขาบอกว่าเปิดแล้ววันนี้ อันนี้คือเป็นใบปลิวที่โปรโมทร้านเขาบอกว่าร้านนี้มันเปิดแล้วนะอะไรร้านอาหารและขนมเพื่อสุขภาพนะครับก็จะมีรูปภาพ อาหารต่างๆใช่ไหมร้านนี้นะครับมีโลโก้ร้านมีชื่อร้าน มีแผนที่ให้นะครับมีเบอร์โทรมีไลน์มีเฟซมีทุกอย่างเลยครับที่ติดต่อได้ง่ายนะครับ อันนี้ที่จำเป็นที่เราจะต้องใส่เข้าไป นะครับ อันนี้ก็คือในข้อที่3เนื้อหาตรงประเด็นสื่อสารง่ายโดนใจผู้อ่านนะครับ ต่อไปข้อที่4ครับข้อที่4ตรงนี้ต้องคำนึงว่าผู้อ่าน ต้องการอะไร นะครับนี้เขาว่าเราต้องไปสังเกตนะครับลองไปสำรวจดูว่า ในปัจจุบันเนี้ย อะไรที่เป็นเทรนด์ที่ยอดฮิตนะครับในปัจจุบันนี้เราก็เอามาดูว่าเขาสนใจเรื่องอะไรยังไงบ้างนะครับสีสันต่างๆนะครับการออกแบบนะครับเราจะต้องสร้างสรรค์แล้วก็ฉีกไปในรูปแบบเดิมๆออกไปนะครับออกแบบให้มันแตกต่างนะครับจากรูปแบบเดิมๆนะครับให้มันน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เพราะว่าพยายามโชว์เอกลักษณ์ของใบปลิวของเราให้ผู้อ่านได้ประทับใจ นะครับอ่านแล้วประทับใจนะครับเราอาจจะไปดูของใบปลิวคนอื่นมาเยอะๆนะครับเราก็เอามาปรับเป็นของเราเองก็ได้นะครับดูของคนอื่นว่าเขาตอนนี้เขาออกแบบไปถึงไหนกันแล้วนะครับทำอะไร ไปบ้างแล้วอันไหนที่มันเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจในปัจจุบันนี้นะครับเราก็เอาไอเดียพวกนั้นเอามาปรับใช้กับงานของเราได้เลย นะครับอันนี้คำนึงถึงผู้อ่านนะครับว่าต้องการอะไรข้อที่4นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ4นาทีนะครับ ข้อที่5นะครับเราต้องให้ความสำคัญกับคุณภาพความสมดุลพร้อมกับประโยค เด็ดสะกดใจนี่นะครับอันนี้ก็สำคัญมากประโยคสุดท้ายเลย ประโยคเด็ดสะกดใจนะครับ อันนี้เพราะว่าส่วนที่สำคัญเลยคือผู้ออกแบบจะต้องเลือกภาพที่คมชัดนะครับนี่ บางทีภาพที่เราเลือกมาใส่ในใบปลิวมันเป็นภาพเล็กๆใช่ไหมไฟล์ภาพมันก็จะแตกนะครับเอาพยายามหาภาพที่มันคมชัดเอามาใส่เป็นพื้นหลัง ใส่เป็นภาพของพวกเรานะครับคมชัดแล้วก็มีคุณภาพสื่อสาร กับผู้อ่านได้ตรงประเด็น นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับแล้วก็เขาว่า หากภาพมากเกินไปก็จะขาดจุดสำคัญของการสื่อสาร บางทีภาพเยอะเกินไปก็ไม่ดีตัวอักษรเยอะเกินไปก็ไม่ดี นะครับมันก็จะไม่น่าอ่านนะครับเอาแบบพอดีพอดีนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะหาเด็ดที่ตราตรึงใจผู้อ่าน นี่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเนื้อหาโดนใจเช่น ซื้ออะไรนะกาแฟซื้อ10แก้วนะครับได้ฟรี2แก้วแบบเนี้ย อันนี้เป็นโปรโมชั่นของร้านนะครับที่น่าสนใจอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็มีส่วนลดอะไรก็ว่าไปซื้อ2ตัวมีส่วนลด 10% 20% อะไรก็ว่าไปนะครับเป็นประโยคเด็ดนะครับ ที่อยู่ในใบปลิวแล้วเห็นแล้วมันน่าสนใจนะครับอยากที่จะเข้าไปซื้อ ของอยู่ในร้านเรา นะครับอันนี้ก็คือเป็นทั้งหมด5ข้อนะครับที่ใช้ในการออกแบบใบปลิวอย่างไรให้น่าสนใจดึงดูดผู้อ่านนะครับหวังว่า5ข้อนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับในการดีไซน์ใบปลิวของพวกเรา นะครับตอนนี้อันนี้อาจารย์ยังไม่อยากสั่งงานนี้นะครับเพราะว่า ในการทำใบปลิวถ้าจะให้เราวาดใช่ไหมอาจารย์ว่ามันยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ จริงๆมันจะต้องทำอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้นะอันนี้อาจารย์ยังไม่สั่งงานนะอันนี้นะครับของวันนี้อาจารย์ดูจาก การทำแล้วว่ามันน่าจะยากครับถ้าเราจะมาวาดใช่ไหม ดูแบบนี้ก็ได้ ถ้ามาวาดก็จะมาวาดข้อความมีวาดรูปวาดอะไรแล้วมันจะยากไปนะครับ อันนี้ก็อาจจะข้ามไปงานนี้นะครับตอนนี้เรามีแค่2งานพอนะครับอาจจะข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าใบปลิวตัวนี้มันก็ค่อนข้างรายละเอียดเยอะนะครับเราต้องทำในคอมพิวเตอร์มันถึงจะ สนุกนะครับเดี๋ยวถ้าเราได้เข้ามาเรียนเดี๋ยวอาจารย์จะพาทำนะครับตรงใบปลิวตรงนี้นะครับ แต่อันที่จะเป็นงานในสัปดาห์ต่อไปก็คืออาจจะเป็นการทำป้ายหน้าร้านนะครับของพวกเรานะครับป้ายหน้าร้านนะครับ ก็อาจจะได้ทำเพราะว่ามันไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับอันนั้นนะครับ โอเคนะครับของบทเรียนวันนี้นะครับขอสรุปนะครับสั้นๆนะครับการออกแบบใบปลิวให้น่าสนใจ1ต้องรู้วัตถุประสงค์รู้เป้าหมายเพื่อสร้างคอนเซ็ปต์นะครับ2ต้องดีไซน์องค์ประกอบให้น่าสนใจดึงดูดผู้อ่านนะครับ3เนื้อหาตรงประเด็นนะครับสื่อสารง่ายโดนใจผู้อ่านนะครับ4คำนึงว่าผู้อ่านต้องการอะไรนะครับ5ให้ความสำคัญกับคุณภาพนะครับความสมดุลพร้อมประโยคเด็ดสะกดใจผู้อ่าน นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ5ข้อนี้เดี๋ยวอาจารย์จะส่งข้อมูลไปให้นะครับในไลน์กลุ่ม เผื่อใครที่ดูไม่ทันนะครับโอเคเนาะวันนี้ก็บทเรียนเรามีประมาณนี้ก่อนนะครับแต่ยังไม่สั่งงานนะเรามีแค่2งานก่อน2งานเพื่อนๆเราก็ยังไม่ได้ส่งกันเลยนะครับ วันนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ1นาทีนะครับตอนนี้คุณพรชัยนิ่มเนียนก็สั่งงานอีกคงไม่ทันละอาจารย์ผมทำไม่ทันแน่นอนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพรชัย หลายๆคนนะครับ
ครับผม
ส่งงานมาไวๆเนี่ย
ยังเอออยู่เลย
มีกนกพรนะที่แบบส่งมาไวมีปัชญาวีที่แบบที่ตามงานหน่อยนะครับศิวรินทร์พลอยไพริน
ยัง เลย
กันพสุดก็ถือว่าหลายๆคนที่เข้ามาเรียนตอนนี้ก็ส่งงาน กันได้ดีมากนะครับแล้วก็ ฝากอภิชาติทรงพลด้วยนะครับทรงพล นะครับก็ส่งงานด้วยกับพรชัยนิ่มเนียนนะครับกับเพนพรนิ่มเนียนนะครับ พี่กับน้องนี่ส่งงานกันหรือยังเนี่ยนะพี่กับน้องเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวดูให้ก่อนกับน้องเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
พี่กับน้องส่ง เพนพรยังไม่ส่งนะพรชัยมีส่งมา1งานนะครับเป็นงานที่1นะครับ
โลโก้
โอเคเนาะวันนี้มีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับมีใครเพิ่มเติมอะไรไหมในบทเรียนวันนี้นะครับที่อยากจะสอบถามวันนี้ยังไม่มีงานนะวันนี้เรียนเฉยๆนะครับวันนี้
อ่า